มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาพ้อกับผู้หน้ากลมๆ คือเก่าแล้วค่ะ มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูปลาช่อนสมุนไพรค่ะ สมุนไพรเต็มๆ แน่นๆ เลยค่ะ ไปเฮ็ดกันจ้า ก่อนอื่นก็สิตำพริกแกงก่อนนะคะ ก็สิมีข่า ตะไคร้เนาะ ใบบักกูดนะคะ ตำหยาบๆ พอเด้อพี่น้อง บ่ต้องให้มันแหลกแฮงเนาะค่ะ ตำแล้วเราก็ใส่หอมกระเทียมลงไปเลยค่ะ บาดนี้ก็ตำไปอีกค่ะ หยาบๆ พอเนาะค่ะ เครื่องแกงนี่คันหลายก็แฮ่งแต่แซ่บค่ะพี่น้อง มันหอมดีค่ะ แล้วก็ใส่สุดท้ายก็คือพริกแห้งค่ะลงไปเนาะ เพิ่มความเผ็ดจักหน่อยค่ะ ไผมักเผ็ดก็ใส่หลายเด้อ บ่ว่ากันเด้อค่ะ นี่เราก็สิได้เครื่องแกงเราแล้วค่ะ ก็สิตักพักไว้ก่อนเนาะ อันนี้เราสิเอาไปคลุกกับปลาช่อนเราเนาะค่ะ เครื่องแกงหอมๆ เลยค่ะ นี่ ได้ปลาช่อนมาจากตลาดค่ะ โตหนึ่งล่ะ ก็ใหญ่ ขนาดใหญ่พอสมควรล่ะค่ะ เขาก็บั้งไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็มาล้างเกลือ น้ำเกลือค่ะ ดับกลิ่นคาวเนาะ เสร็จแล้วก็สิมาปรุงกันค่ะ ก็ใส่เครื่องแกงที่เราตำเมื่อกี้อะค่ะ ลงไป แล้วก็ปรุงเลย ใส่ผงนัวไปเลยค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายเนาะ ใส่น้อยก็แซ่บน้อยหั้นละ แล้วก็ใส่อันซีอิ๊วขาวค่ะ เหยาะๆ ลงไปค่ะ พอประมาณเด้อค่ะ ระวังเค็ม ก็โรยผงปรุงรสหมูค่ะ ตัวนี้ก็สิเพิ่มความหอมแล้วก็กลมกล่อม หลังจากปรุงแล้วเรียบร้อยค่ะ ก็ขยำขยำค่ะ ไอ้เครื่องแกงที่เราปรุงแล้วเนี่ย ให้มันซึมเข้ากับเนื้อปลาเนาะค่ะ ขยำเบาๆ เด้อพี่น้อง นี่ค่ะ ใส่ยัดเข้าไปในหม่องเนื้อมัน เอาให้มันเข้าซึมเข้าไปค่ะ นี่ก็ส่ำนี้ก็ได้แล้วค่ะ แล้วก็เราก็สิพักไว้ แช่ตู้เย็นไว้เด้อค่ะ หมักไว้ประมาณ 30 ถึง 1 ชั่วโมง หรือสิโดนกว่านั้นก็ได้ค่ะ ระหว่างรอก็สิไปตำน้ำพริกก่อนค่ะ ก่อนอื่นก็สิคั่วพริก กระเทียม หอมแดงนะคะ แล้วก็มะเขือเทศเนาะค่ะ มื้อนี้ใส่พริกหยวกนำเด้อ นั่น อันเห็นเขียวๆ อ่อนนั่นพริกหยวกเด้อค่ะ คั่วไปไฟอ่อนค่ะ คั่วไปเรื่อยๆ เนาะ จนให้มันสุก ทุกอย่างมันสุกดี ก็ได้แล้วจ้า ทีนี้เราก็สิมาตำเครื่องที่เราคั่วเสร็จเรียบร้อยค่ะ เทลงไปในครกหินเลยค่ะ ใส่เกลือลงจักหน่อยค่ะ ตัวนี้ แล้วก็ตำไปเรื่อยๆ ค่ะ ตำทุกอย่างให้มันแหลกเนาะค่ะ ระวังฟงเข้าตาเด้อพี่น้อง ตำก็ระวังแหน่ พอแหลกได้ที่แล้ว เราก็สิใส่บักเขือเทศค่ะ อันนี้ บักเขือเทศก็ปอกเปลือกออกแล้วล่ะ แต่ว่ามันตำบ่ได้ค่ะ ต้องเอาสากบี้ๆ เอา ระวังอันน้ำมันฟงใส่ตาเด้อค่ะ ค่อยๆ เฮ็ดเนาะ อันนี้ บี้ไปเรื่อยๆ ค่ะ จนมันแหลกนั่นล่ะ ตำให้มันเข้ากันกับเครื่องซุอย่างค่ะ ยั่วๆ ไปเลย โอ้ย สีสันแหม เป็นตาแซ่บค่ะ ขอกลืนน้ำลายก่อนแหน่ แล้วก็มาปรุงกันเลยค่ะ ใส่ผงนัวไปค่ะ นี่ขาดบ่ได้ปลาร้าทรงเครื่องค่ะ ใส่ไปกะเอาเด้อพี่น้อง บีบบักนาวลงไปค่ะ ประมาณเสี้ยงหนึ่งละ แล้วก็เหยาะน้ำปลาหน่อยหนึ่ง อย่าใส่หลายเด้อค่ะ เพราะใส่ปลาแดกไปแล้ว ก็คนยั่วๆ ค่ะ ให้เครื่องปรุงมันเข้ากันดีเนาะ พอชิมแล้วแซ่บแล้วก็ซอยต้นหอมผักชีค่ะ ใส่ลงไปให้มันหอม แล้วก็คนให้เข้ากัน ยั่วๆ เข้าไปค่ะ โอ้ย เท่านี้เฮาก็ได้แล้วค่ะ น้ำพริกปลาดิบ โอ้ บ่แม่น ตำแจ่วพริกดิบค่ะพี่น้อง นี่สีสันตาแซ่บแฮง เอาไปกินกับปลาช่อนเฮาค่ะ หลังจากนั้นตำแล้วแล้วมา สิมานึ่งปลากันละค่ะ นี่ อันนี้คือผักทั้งหมดเลยค่ะ สิเอาลงในซึงเนาะ หลายอย่างเลยค่ะ บรรยายบ่ถูกเลย มื้อนี้เน้นผักหลายๆ เลยค่ะ ผักหลายแซ่บหลายค่ะ นี่ค่ะ ได้ดอกกระเจียวมาพร้อมค่ะ ว่าแล้วก็ไปนึ่งกันเลย เฮาก็ค้างซึงไว้ฮ้อนแล้วเนาะค่ะ ก็สิใส่อันโหระพารองข้างล่างค่ะ แล้วก็ผักกาดขาวเนาะ รองเอาไว้วางปลาลงไป นี่ปลาที่เฮาหมักแล้วค่ะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่ล่ะ เอาลงไปเลย แล้วก็ใส่อันใบบักกูดกับตะไคร้ค่ะ ให้มันหอม แล้วสิใส่ผักที่มันสุกยากก่อนนะคะ มันก็คือดอกกระเจียวลงไปกับผักสาลี่บ่ อันนี้เขาเอิ้น แล้วก็นึ่งไปประมาณ 15 นาทีเนาะค่ะ มาเปิดเบิ่งค่ะ ก็สิสุกประมาณหนึ่งแล้วล่ะ ก็สิใส่ผักที่เหลือลงไปค่ะ ก็สิเป็นไอ้กะหล่ำ เรียงให้มันเป็นระเบียบค่ะ อันนี้ดอกแคนี่มักแฮงพี่น้อง ดอกแคหวานแฮง กะ
เห็ดนางฟ้าค่ะ อันนี้ล้างแล้วเรียบร้อยจ้ะ ใส่ลงไปเลย
ปิดฝาค่ะ ต่อไปอีก 15 นาทีจ้ะ เท่านี้ก็ได้แล้ว โอ้ย สุกเบิ่งติค่ะ กลิ่นหอมฮวยๆ ออกมาเลย หิวข้าวแล้วบัดนี้พี่น้อง พู้นน่ะ โอ้ย หอมสมุนไพรค่ะ กินกับแจ่วพริกดิบเฮา ผู้ใดอยากเฮ็ดตามก็สามารถเฮ็ดตามสูตรนี้ได้เลยเด้อค่ะ บ่ยากเลยจ้า แซ่บแฮง